สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในตอนแรกเช่นเคยนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมาอัปเดตนะคะ <laughs> เรื่องราวชีวิตนะคะ สำหรับคนที่ติดตามปุ๋ยนะคะ หลายคนก็ถามว่าเสียไปไสหายไปดนนะคะ บ่ได้เฮ็ดยูทูบ บางเทื่อปุ๋ยก็ว่าจะเริ่มกลับมาเฮ็ดคลิปแล้วค่ะพี่น้อง บางทีมันจะเริ่ม เดี๋ยวมันก็มีนู่นนี่นั่นนะคะ มันก็ไม่ได้ทำสักทีนะคะ แต่ว่ารอบนี้อีหลีแล้วล่ะ <laughs> รอบนี้อีหลีแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ปุ๋ยนะคะ ไปทำงานนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนมกรา แต่ทำเต็มที่ก็ช่วงเดือนมีนานะคะ จนถึงสิ้นสุดนะคะ ตอนช่วงประมาณวันที่ 18 กรกฎานะคะ ประมาณนั้นแหละนะคะ ก็ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็วันที่อะไรแล้วนะคะ วันที่ 3 สิงหานะคะ ก็ในช่วงระยะเวลาที่หยุดเกือบประมาณ 3 อาทิตย์ที่ไม่ได้ไปทำงานประจำ ปุ๋ยก็ยังอยู่ในโลกออนไลน์อยู่เหมือนเดิมนะคะ ปุ๋ยไปทำเพจ ช่วงนี้เขาฮิตคลิปเรีลนะคะ ก็เลยไปเฮ็ดตรงนั้นด้วย ก็เลยบ่ค่อยได้มาลงอัปเดตตรงนี้นะคะ แต่ว่ามื้อนี้ก็อยู่ตัวแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาเฮ็ดยูทูบคืน ก็เลยมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ เรื่องราวชีวิต ถ้าสิถามว่าเป็นหยังจั่งเซาเฮ็ดงาน ก็คือเฮ็ดไปมันก็บ่คุ้มค่ะพี่น้อง เฮาใจดีกับเขา เหลือโตนเขา <laughs> เขาเจ้าก็นะคะ บ่ได้เหลือโตนเฮานะคะ เฮาก็เลยสิ้นสุดการเฮ็ดดีกว่า เพราะว่ามันเสียทั้งเวลานะคะ เสียทั้งเงินเฮานำแหละนะคะ ได้จากเขานั้นบ่หลายส่ำเฮาเสียเวลา แล้วก็เสียค่าจ้างนะคะ ให้คนขับรถพาไปหั้นไปนี่นะคะ ไหนจะค่าน้ำมันนะคะ ก็รถเฮาพร้อมนะคะ ไปไสก็บ่ได้ ไปไสก็ยาก และที่สำคัญ เขาเจ้าก็บ่อยากสิเสียตังค์จ่ายเฮานำนะ และเฮาก็บ่ได้มีความว่าเฮาอยากสิเฮ็ดงานนำแหละนะคะ อันที่เฮาซอยเบื้องต้นนั่นก็เพราะว่าได้มาฮู้จักกันแล้ว แล้วก็เฮาตั้งใจว่าสิขอซื้อที่ดินเขานำนะคะ บัดนี้ปีแล้วปีเล่าเขาก็ตั๋วแต่เฮาแหม <laughs> อันนี้เฮาก็เลยเซาเลยนะคะ ก็ตัดขาดกันปึ๊ดเลย เพราะว่าก็มีปากเสียงกันแหละ แต่ว่ามีปากเสียงกันกับอันท่านหัวหน้าปุ๋ยนะคะ เขาก็สิออนซอนหยังนะคะ เพราะว่าที่เขาอันซอยนี่ก็ย้อนว่าปุ๋ยน่ะอยากได้ที่ดินเขาเจ้า บัดนี้เขาเจ้าก็เลยอันให้ปุ๋ยน่ะไปดูแลนะคะ บัดทีนี้นู่นนี่นั่น แล้วก็เว้าให้เฮาเสียหายว่าเฮาบ่เฮ็ดอิหยังว่าซั่นนะคะ ก็เลยบ่อยากเว้าอิหยังหลายนะคะ ให้มันจบตรงนั้น ผู้ใดเฮ็ดจั่งใดก็สิได้อย่างนั้นเองล่ะนะคะ ก็เลยมาแจ้งแค่นี้แหละนะคะ พี่น้องค่ะ ว่าไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ ที่แน่ๆคือ ตอนนี้ว่างแล้ว แต่ว่าถามว่าว่างบ่ อันที่ว่างๆน่ะ มันก็ว่างอยู่แหละนะคะ แต่ว่าเฮาก็มีงานส่วนตัวของเฮาเฮ็ดนำไงนะคะ เห็นบ่นี่ ช่วงนี้ก็หน้าร้อน มันปลูกผักปลูกหญ้าได้ หญ้าก็ขึ้นเต็มเลยนะคะ ปลูกแต่ผัก บ่ได้ปลูกหญ้าดอก หญ้ามันขึ้นเองค่ะพี่น้อง เฮ็ดไส้ เฮ็ดไส้มันขึ้นขวา เฮ็ดขวามันขึ้นไส้ ถอนไปถอนมาอยู่นี่แหละค่ะนะคะ ถ้าเข้ามาในสวนน่ะ มันมีแต่เวียกให้เฮ็ดเอาโลดค่ะพี่น้อง มันบ่ได้หยุด คือเข้ามาปุ๊บ ถ้าเฮาคิดว่าเฮาสิเฮ็ดอย่างใดอย่างหนึ่งปุ๊บ พอเข้ามาปุ๊บ หน้างานมันหลาย มันก็ได้เปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ นี่มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจสิเก็บบักแตงเด้ มาก็ย่างเก็บบักแตงซะก่อน ถามว่าปุ้ยเก็บลูกน้อยๆนี่นะคะ ปุ้ยสิเอาไปดองนะคะ เพราะว่าหน่วยใหญ่ๆนี่ โอ้ มีบักหลายแล้ว <laughs> คือสิได้กินแต่บักแตงนี่แหละค่ะ พี่น้องเอ้ย เมนูมีแต่บักแตงนี่แหละ บักหุ่งคือสิบ่ได้กินดอกนะคะ เพราะว่าบักแตงมันหลาย เก็บไปอันอยู่เฮือนนี่หลายถุงแล้วนะคะ บัดนี้มื้อนี้นี่ฟ้าวมาเก็บออกเด้ เพราะว่าน้อยๆจั่งซี้นะ เอาไปดอง แต่ว่าในห้างที่เขาขายเขาก็มีหลายขนาดนะคะ ขนาดนี้เขาก็ดองนะคะ อันแบบหน่วยใหญ่ๆ ประมาณนี้ ไซส์นี้เขาก็ดอง แล้วก็มีแบบหั่นดองก็มีนะคะ แล้วแต่แหละว่าผู้ใดสิดองแบบใดนะคะ มื้อใดว่างสิดองให้เบิ่งดอกนะคะ ก็เริ่มมาโสสู่พี่น้องฟังซื่อๆนี่ล่ะ แล้วก็สิหาย่างเก็บบักเขือเทศ แล้วก็สิเมือบ้านพี่น้องค่ะ บักเขือเทศนี่ปุ้ยก็ได้เก็บหลายรอบแล้วนะคะ จริงๆแล้วคือแบบต้องไว้ให้มันออกสีแดงๆนะคะ มันแบบว่ามันสิหวาน โรยเกลือ แล้วก็น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู มันก็มีแบบคาราเมลด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิชอบแบบใดนะคะ น้ำส้มสายชูก็ได้ ชอบแบบธรรมดาก็แบบธรรมดา ก็มาอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้ฟัง จากที่ทำงานทุกวันทุกวันจนไม่มีเวลาค่ะนะคะ วิ่งไปทำงาน กลับมาบ้านก็ต้องรีบทำงานในบ้าน ทำอาหาร โน่นนี่นั่น การเฮ็ดงานดูแลผู้เฒ่า โอ้ เรื่องยาก เรื่องยาก จุกจิกหลาย ต้องพาออกไปข้างนอก ถ้าออกไปข้างนอกนี่ไปหาหมอนี่หมดมื้อเอาโลดค่ะ ปุ้ยก็เลยบ่มีเวลาอัดคลิปบัดนี้ พอแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดตรงนั้นแล้วนี่ มันก็เลยว่าง ไปเฮ็ดเพจก็ยังบ่ทันผ่านดอกค่ะพี่น้อง <laughs> แต่มันก็ดีกว่าอยู่ ตอนแรกๆ ที่เฮาแบบว่าสร้างถิ่มไว้ก็มีคนติดตามประมาณ 3,000 คนเนาะ มันก็บ่ค่อยได้ลงคลิปได้ลงหยัง แต่พอว่าช่วงเมื่อกี้เนี่ยแหละ ที่เขาว่าฮิตกันเฮ็ดคลิปสั้นกันน่ะนะคะ สนั่นหวั่นไหว มันก็เลยเฮ็ดให้คนติดตามกระเตื้องขึ้นมานะคะ ก็ใกล้สิผ่านกฎแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เหลืออีกหนึ่งอย่างจั่งสิผ่านกฎ ให้คนติดตามครบ 10,000 คน แล้วก็ยอดนาทีจากการสตรีม ยอดคนดูตรงนั้นล่ะ ขาดอีกสามช่อง สามช่องในหนึ่งแผ่นนั้นนะคะ ของการสตรีม เพราะว่าไอ้สามแผ่นแรกพวกดาวพวกโน่นนี่นั่นน่ะ ปุ๋ยผ่านหมดแล้ว แล้วก็กรอกเอกสารเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือช่องสุดท้ายนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย ให้คนติดตามครบ 10,000 เก็บซุมื้ออยู่บักเขือเทศ บัดมาแนมหามื้อนี้คือบ่มีแนวแดงเลยวะ คือสิได้แค่สามหน่วยปะนี่ มาเดินหาอันบักเขือเทศพี่น้อง ไปกะลาท่านผู้ชมไปเลย เด้อค่ะพี่น้องค่ะ